ข่าวประจำสัปดาห์ เริ่มต้นกันที่ข่าวดราม่าของพิธีกรน็อตวรฤทธิ์หลังจากที่กรณีก่อนหน้านี้ได้มีการแชร์คลิปสัมภาษณ์บางช่วงในรายการแฉ ที่ได้มีแขกรับเชิญต้องเต้ทิติ ผู้กำกับหนังสัปเหร่อไปออกรายการและมีการพูดจาเหยียดถึงการแต่งตัวของแขกรับเชิญ จนทำให้เกิดประเด็นดราม่าทัวร์จอดหน้าบ้านน็อตวรฤทธิ์ และสุดทางด้านน็อตวรฤทธิ์ได้ออกมาเคลียร์ดราม่าโดยการโพสต์ภาพคู่พร้อมแคปชั่นว่าขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับก้าวสู่ 500 ล้าน #สัปเหร่อและขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้น ต้องเรียนแจ้งว่าผมไม่ได้มีเจตนาเหยียดน้องตามพาดหัวข่าวที่เห็นกัน แต่ในการทำรายการนั้นมันต้องมีประเด็นที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญ ซึ่งในวันนั้นประเด็นคือความคิดในการใช้ชีวิตของน้องที่แสดงออกมาเป็นตัวตน แน่นอนว่าคำถามอาจจะดูแรงและไม่ถูกใจใครหลายๆคนที่ชื่นชอบน้อง แต่มันเป็นรูปแบบของรายการ ซึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น ทั้งทีมงานและพิธีกรไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกหรือเหยียดน้องใดๆ ไปต่อกันที่ข่าวของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี เรียกว่าถึงแม้จะเลิกลากันไปกับยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก่สไลเดอร์ แต่ก็ยังมีดราม่าตามมาตลอดค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่ออกมาให้สัมภาษณ์ประเด็นเลิก และระยะเวลาที่คบกัน แต่ดันไม่ตรงกัน ทำให้เกิดดราม่าระอุขึ้นอีกมาอีกครั้ง ล่าสุดได้มีโอกาสเจอหนุ่มแน็ก เจ้าตัวก็มาเปิดเผยว่าอาจจะเป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิดกัน แต่ยอมรับว่าสิ่งที่ตนพูดเป็นความจริง วอนสังคมด่าตนได้ แต่อย่าด่าครอบครัว และต่อกันที่ข่าวของนักแสดงสาวแพทณปภากับอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่ง เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่สังคมให้ความสนใจและจับตามองสำหรับกรณีที่สาวแพทณปภาปล่อยโฮออกสื่อ เหตุถูกชาวเน็ตจี้ถามถึงความสัมพันธ์กับอดีตเบนซ์เรซซิ่ง หลังอีกฝ่ายได้รับอิสรภาพออกมาจากเรือนจำว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะชาวเน็ตบางกลุ่มก็สงสารแฟนปัจจุบันของเธอ โดยเธอก็ขอร้องอย่าเพิ่งถามเรื่องสถานะอะไรกับตนตอนนี้ไม่มีคำตอบให้ ซึ่งทางด้านเบนซ์ก็ออกมาย้ำสถานะว่าส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ตนกับสาวแพทมันเลยขั้นนั้นมาแล้ว อย่างน้อยความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกมันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว มาต่อกันที่ข่าวของนักแสดงสาวมินพีชญา เรียกว่าทำฮือฮาทั้งงานอีเวนต์เลยค่ะ เมื่อหวานใจหนุ่มหอบดอกไม้เซอร์ไพรส์บนเวทีกลางอีเวนต์ เลยถูกแซวหนักว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือเปล่า โดยสาวมินเปิดเผยว่าไม่ได้มีการเปิดตัว ซึ่งคนนี้ชื่อเควินก็คบกันมาปีกว่าแล้ว เขาเป็นคนน่ารักสุดสถานะเป็นแฟนไหม แล้วแต่คนจะเรียก ปิดท้ายกันที่ข่าวของนักร้องออ่างมีโลกสี่ใบ หลังจากกรณีที่หญิงสาวที่ชื่อฟ้าออกมาแฉนักร้องออ่างแบบหมดเปลือกไม่มีปิดบังอะไรทั้งสิ้น ในรายการโหนกระแส ซึ่งนักร้องออ่างคนนี้ชาวเน็ตโยงไปที่นักร้องหนุ่มอ๊อฟศุภณัฐเนื่องจากข้อมูลทุกอย่างชี้เป้ามาที่หนุ่มอ๊อฟเลยท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาถล่มด่าหนุ่มอ๊อฟทุกช่องทางในโลกโซเชียล ต่อมาทางด้านสาวธัญญาได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์รูปคู่กับหวานใจคนปัจจุบันพร้อมแคปชั่นตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข อีกทั้งยังเขียนข้อความว่าขอโทษอาเล่ที่ทำให้ต้องมารู้สึกแย่กับเรื่องในอดีตนะคะ ทุกวันนี้หนูขอโฟกัสปัจจุบัน ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ๆนักข่าวนะคะ #ให้เกียรติแฟนค่ะ